เนี่ย
โอ้โห
เอ้ยมาแล้วโอ้โห
อย่าหลุดได้ไหม
เห็นไหม
ลึกได้แต่อย่าหลุด
สองเลย
เออ 72เลย
นับ 72
เนี่ย72เลยป่ะ72ออกเลยป่ะ
เออ ใช่72เลย72
มาเลย
มันจะอยู่ที่ 87เลย
ล่าสังหารอ่ะโอเคนะครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพวกเรา O0 Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมของ Honkai Star Rail นะครับโอเคในคลิปนี้นะครับวันนี้เราจะมาเปิดหาท่านนายพล Feixiao กันนะครับก็คือตัวละครล่าสังหาร5ดาวตัวใหม่นะครับ ที่เข้ามาใน patch 2.6 ครึ่งแรกนะครับแล้วก็จะมีตู้ rerun 3 ตู้อย่างคาฟก้าแบ็กซอนแล้วก็โรบินนะซึ่งในคลิปนี้เราเตรียมตั๋วมาทั้งหมด143 ตั๋วนะครับเพื่อจะเปิดหาท่านนายพลนะครับแล้วก็พี่โม่เจ๋อ ถ้าอยากให้ดีผมอยากได้ประมาณ C6 แต่ถ้าได้มากสุดที่เกมจะให้ก็ C2 ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยว เราตัดฉากไปตอนเปิดกันเลยโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปหาที่เปิดแป๊บหนึ่ง
ดู
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะเดี๋ยวกูเตรียมมาละ143 โลมึงคิดว่ากูโดนโลที่เท่าไหร่
จากเพื่อนมึงโดนนะมึงว่า
143 นะ โอเค
มึงมั่นใจแค่ไหนวะ
ตู้เก่าอ่ะ
เพื่อนมึงโดนไปเยอะ
ตู้เก่าไอ้เหี้ยดูตู้นี้นี่ดูตู้กูไอ้เหี้ยตู้กูแม่ง
ไอ้เหี้ยนับจากโลที่สองเลยนะนับจากโลที่สองเลยนะ
นับจากโลที่2มาเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูหาสิ่งมงคลกูมาช่วยก่อนเหี้ยกูชอบใช้สิ่งมงคลนะมันช่วยได้จริงนะเว้ยซิกูมีอยู่ไอ้เหี้ยของช่องกูมีอยู่
อ่ะ
เสาชิงเชเหี้ยไอ้ไม่ใช่เสาชิงเชไอ เสาหลักไอเสาเนี่ย
กูสวนกูสวน
เสาผู้สวนแล้วก็ไอ้เหี้ยชิงเช มงคลเนี่ยใช้ได้ดีหลุดทุกหล่อไปเหี้ย มา ไอ้ ยุดหลินมัน
สมแล้วจริงๆที่เป็นรับเหมา
66 โลอ่ะ มา let's go 10 โลแรก มาเลยไหม ปึ๊บโอ้โหเหี้ยไม่มีแม้แต่เงาไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ย ยังนะครับยังนะยังนะ สกิปเลยจังหวะนี้
เฮ้ย skip เลยขอโมเจอได้ไหมสัก2ตัวเหี้ย มาพี่โมมาแล้วหนึ่งพี่โมมาแล้วหนึ่ง
เออ
นับทดไปในใจ ไป20 โล โอ้โหยังว่ะ
อืม
โอ้โห skip พี่โม่ปะโอ้โหเชี่ยลูก้าเต็มแล้วดิ
เอาลูกกาไปแดก
30 โลไป มาเลยไหม ฮึบโอ้โห ไม่มีการลุงไม่มีอะไรเลยไอ้เหี้ยเอ้ย30
ไม่มา
โล ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห30 โล ปั๊บ โอ้โห skip เลยแล้วกัน โอ้โหเชี่ยแม่งได้ทีละอันเลยดิ
ไม่ค่อยดีนะ
แป๊บนึงเปลี่ยนที่เปิด30
เจอ
โลไม่ออกเปลี่ยนที่เปิดแป๊บนึง มาต่อเฮีย30 โลนะ30 โลละ40มันต้องเสียงกาชาอย่างนี้เฮีย
เห็นไหม
โอ้ยเฮียพี่ซีดกูว่า กูเหมือนมึงว่ะ
บอกแล้วมันสะท้อนมันต้องสะท้อนแบบมันเห็นชัดเลยว่ามันสะท้อนลุ้งแบบ
เหี้ย โอ้โห
ไม่มีให้ลุ้นหรอกเว้ย
40 โลยังไม่มา
ไม่มีให้ลุ้นหรอกว่าจะได้หรือไม่ได้
ไอ้เฮียละโมเจอกูก็ไม่มาด้วยไอ้เฮียมาตัวเดียวไอ้เฮีย
โมเจอยังไม่มาเลย
50 โลโอ้โหยังว่ะ
50 โลก็ยัง
ไอ้เฮียกูว่าโดนลึกว่ะไอ้เฮียมาแล้วไอ้สัตว์ขอ2 ตัวดิ
ถ้าไม่หลุดมันก็คุ้มอยู่หรอก
เออ C1 แล้ว มา C1 ละโอ้โหเท่าไหร่นะ50ป่ะ
50 ไปละ อันนี้60ละ
60มาเลยไหมโอ้โห
ยัง
ไม่มา
กูว่า
รับเหมาอีกแล้วไอ้ที่
โอ้ย60 โล โอ้โหไม่ใช่โง่เลยไอ้เหี้ย
Where is โมเจอ
70เนี่ย71ละโอ้โห
ยังไม่มายังไม่มา
Where is รับเหมา
ยังไม่มา
โอ้โหเกินไป
โอเคเจอกัน81ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
18 1นี่แหละ
อย่าพูดดีอ่ะโอ้ยถึงแล้ว
ต่อไป
โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยตอนเพตอน มาไงวะเนี่ย เฮ้ยขอพี่โมC2ได้ปะโอ้โหไอ้เหี้ยลูก้ากูอ่ะโอ้โหไอ้สัตว์ลูก้าไอ้เหี้ย
ไม่ได้โลฟรีมาเยอะอยู่นะได้โลฟรีกลับมาเยอะอยู่นะ
เฮ้ยกูอยากได้พี่โมกูไม่ได้อยากได้มึงไอ้เหี้ยเต็มแล้วเนี่ยโอ้โหมาว่ะเชี่ยนี่แหละ ใจกูสั่นเลยว่ะเชี่ยมา
81แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
80แล้ว
มา
คือ80
โอ้โห
เอ้ยมาแล้ว
อย่าหลุดได้ไหม ลึกได้แต่อย่าหลุด
72เลย
เนี่ย72เลยป่ะ72ออกเลยป่ะ
72เลย
มาเลย
มันจะอยู่ที่
ล่าสังหาร อุ้ยเชี่ยอะไรคนมีชามาไงวะเนี่ย
เฮ้ย มาว่ะ
72
72
73
73ครับ
73แล้ว
74แล้วว่ะยังก่อน75ล่าสังหารในบอลไอ้เหี้ยไม่รุนแรงเจ็ดจ้า ไอ้เชี่ย
74
เหี้ย74ไม่รุนแรง75โอ้ยกล้าเหี้ย วู้74ไม่รุนแรงว่ะ
กล้าเต็มไปหมดเลย
โอ้ยเหี้ยมั่วเจอไม่ได้เลยโอ้โหเปิดมา70อันน่ะได้2ตัวได้2ตัวโอ้ย75เหี้ยโอเค ไม่หลุดโอเคลึกได้แต่ไม่หลุดกูพอใจอยู่ โลเหลือโลอยู่โอเคโอเค
โมตี2ตัวนะไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โห เคอยู่เคอยู่ไอ้เหี้ยแล้วโม่มันต้อง C2 เลยไอ้เหี้ยไม่เป็นไร ได้มา2ตัวก็ดี
เปิด
ไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วไอ้เหี้ยพอ
เปิดเลย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะนี่กว่านี้เหี้ยเดี๋ยวไปรอแจกฟรีก็ได้พี่โม่อ่ะโอ้โห
俺は妖精のあらゆる
งบประมาณบานปลายนะ
นี่ไง
影になり得る。
อีลอน2อ่ะอ๋ออันนี้แค่โอ้โห damage ที่40 เปอร์โอ้โห
ได้ damage สี่สิบ
รอเรื่องเลยกันนะพี่ ผมไปเปิดเลยโรบินต่อไอ้เหี้ยโอ้แต่กูอยากได้หลิงชางมากกว่าโรบินไหนเหี้ยเอาไว้ก่อนแค่นี้ก่อน75 74โลออกนายพลโอเคโอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เคโอ้เหลือ
เหี้ยแล้วเพื่อนกูโดนไปเพื่อนกูโดน80แล้วเพื่อนกูโดน8โอ้โห
ถือว่าเราเอาดวงดีนะ เหี้ย โอเคนะครับเราก็เปิดท่านนายพลเป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าโชคดีนะก็ยังเป็นเกมที่รักเราอยู่เหมือนเดิมนะครับเกมนี้ก็เราไม่โดนเลทมา2ตู้แล้วนะครับก็คือยุนลินกับนายพลนะโอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็ คลิปใหม่ก็น่าจะลงหลังจากตู้เข้าประมาณ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวน่าจะได้ลงให้ดูก็โอเคใครที่ชอบคลิปกาชาแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปแนวนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า